สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซเว่นแอนหรือซิมจากร้านบสอนอัมพรแทรกเตอร์นะครับผม วันนี้เรามีรถแทรกเตอร์มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับผมเป็น ยันม่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู นะครับคันนี้มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้านะครับผม ภาพสวยๆครับแล้วมีผานพวงให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับผม ตัวนี้ยางใหม่สี่เส้นนะครับ เรามาดูตัวรถรอบๆนะครับผม ไม่เยิ้มไม่ซึมไม่รั่วครับเครื่องดีเกียร์ดีระบบไฮดรอลิกดีนะครับผม ไฟไฟเราเช็คให้เรียบร้อยครับ เรามาดูด้านหลังครับผมขอ พี ที โอ ยังเป็นเหลี่ยมเลยนะครับผมด้านหลังแน่นๆครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหา ยันม่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู นะครับ ร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผมรถคันนี้มาในราคา สี่แสน ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะพูดคุยต่อรองราคาได้ครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถยันม่า อี เอฟ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู คันนี้นะครับผมโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับและอีกเบอร์หนึ่งนะครับผมสายตรงถึงผมได้ครับผม ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สาม สอง สาม สี่ สอง นะครับผมสอบถามรายละเอียด หรือพูดคุยสอบถามราคาได้เลยนะครับ อ่ะช่างขับเลยครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องขับให้ดูนะครับผมเครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับผม ยันม่า อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคันนี้นะครับผม เครื่องไม่เคครับผมรถไม่หอนครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหา ยันม่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู คันนี้นะครับผมร้านโบสอนอัมพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผมย้ำอีกครั้งครับรถคันนี้มาในราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท พูดคุยสอบถามต่อรองราคาได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจร้านโบสอนอัมพรแทรกเตอร์แล้วก็ช่อง YouTube โบสอนอัมพรแทรกเตอร์ Channel แล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ